รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีอาเซียนพลัสค่
สวัสดีอาเซียนพลัสค่ะ
แน่นอนนะคะ
ะ
เจอกับเรา 3 คนแบบนี้วันนี้มากันครบทีมเลยค่ะ กระแตพลอยแล้วก็มิ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราพร้อมจะแจกความสดใสแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจทุกแง่มุมนะคะ ในประเทศอาเซียน plus 3 ค่ะ หน้าจอ Nation TV 22 เจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ 5 ทุ่ม 15 ค่ะ
นอกจากนี้ก็ติดตามพวกเราได้ในแฟนเพจสวัสดีอาเซียนพลัสใน Facebook นะคะ เข้ามากดไลค์กดติดตามเอาไว้ได้จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญด้วย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะคะ อยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่กรุงเทพก็ตามเนี่ยก็สามารถไปท่องเที่ยวได้ผ่านทางรายการของเราด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่เรื่องราวหลากหลายในอาเซียน plus ก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะไปที่สิงคโปร์กันหน่อยนะคะ ดูเหมือนว่าบรรยากาศช่วงที่ผ่านมาการระบาดของโควิด -19 จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจทำอะไรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ การมีทายาทนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานตัวเลขมานะคะว่าอัตราการเติบโตของประชาชนสิงคโปร์นั้นลดต่ำลง แล้วก็เรียกว่าลดต่ำลงมากที่สุดนะคะ น้อยที่สุดในรอบ 56 ปีทีเดียวค่ะ สำนักงานสถิติแห่งชาติเปิดเผยข้อมูลสัมมโนประชากรครั้งล่าสุดในสัปดาห์นี้ว่าช่วงปี 2553 ถึง 2563 ประชากรในสิงคโปร์นั้นเพิ่มขึ้นจาก 5,080,000 คน เป็น 5,690,000 คน หรือมีอัตราการเติบโตที่ 1.1 ต่อปี ซึ่งถือว่าลดลงนะคะจากอัตราการเติบโต 2.5 ต่อปีในช่วงปี 2543 ถึง 2553และตัวเลข 1.1 นี้ค่ะก็เป็นอัตราการเติบโตที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่สิงคโปร์ได้รับเอกราชเมื่อปี 2508 เพราะชาวสิงคโปร์นั้นมีลูกน้อยลง รวมไปถึงนโยบายตรวจคนเข้าเมืองก็เข้มข้นมากขึ้น เฉพาะในปีที่แล้วนะคะประชากรสิงคโปร์เนี่ยลดลงไป 0.3% เป็น 5.69 ล้านคน ซึ่งก็ถือเป็นการลดลงครั้งแรกค่ะนับตั้งแต่ปี 2546อาจเป็นเพราะว่ามีชาวต่างชาตินะคะเดินทางกลับเข้าสิงคโปร์น้อยลง รวมไปถึงมาตรการการจำกัดการเดินทาง และการสูญเสียงานสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะที่จำนวนพลเมืองชาวสิงคโปร์ค่ะเพิ่มขึ้นจาก 3.23 ล้านคนในปี 53 เป็น 3.52 ล้านคนในปี 63 และสัดส่วนพลเมืองกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มผู้ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอย่างคงที่ สิงคโปร์กำลังประสบปัญหาเดียวกับประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศค่ะ เพราะว่ามีอัตราการเกิดต่ำมาก รวมไปถึงประชากรสูงวัยก็เพิ่มขึ้นนะคะ โดยผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน 15.2% ของประชากรทั้งหมดในปี 2563 เพิ่มขึ้นจาก 9% ของปี 53 และอัตราการมีบุตรของผู้หญิงในทุกช่วงวัยนะคะ ลดลงค่ะจาก 2.24 คนในปี 2553 เหลือเพียง 2.04 คนในปี 2563 โดยนอกจากนี้จำนวนคนโสดก็เพิ่มขึ้นในหลายช่วงวัยด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงวัยทำงานค่ะ 25-34 ปี สิงคโปร์ยังมีนโยบายเรื่องของการจำกัดคนเข้าเมืองมากขึ้นนะคะ นับตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปในปี 2554 ที่พรรคกิจประชาชน ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลได้คะแนนเสียง popular vote น้อยที่สุด อันเป็นผลมาจากกระแสความวิตกกังวลในเรื่องการไหลเข้าของชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ ก็ไม่ใช่เพียงแต่สิงคโปร์นะคะที่เผชิญปัญหาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกเลยว่าโอ้โหเดินทางไปหากันก็ลำบากนะคะเศรษฐกิจก็ไม่ดีอ่ะการจะคิดมีทายาทมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะจากสิงคโปร์คุณผู้ชมพาข้ามไปดูอะไรสวยๆงามๆที่เวียดนามกันหน่อยนะคะตอนนี้ที่เวียดนามเนี่ยเป็นฤดูร้อนค่ะและปรากฏว่าดอกบัวในสวนบัวหลายๆแห่งเนี่ยบานสะพรั่งเลยนะคะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเลยและอีกหนึ่งข้อดีที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยว่าแต่จะสวยงามขนาดไหนไปกันเลยค่ะ สวนบัวแห่งแรกที่จะพาไปชมเป็นสวนบัวขาวในหมู่บ้านซองเคค่ะอยู่ในเขตแทงอายของกรุงฮานอยซึ่งอยู่ห่างจากย่านใจกลางเมืองไป 20 กิโลเมตรสวนบัวแห่งนี้กำลังได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวและก็คนวัยหนุ่มสาวค่ะที่เขามักจะพากันไปเดินเล่นแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสวนแห่งนี้เก็บค่าเข้าชมคนละ2 ดอลลาร์ค่ะหรือว่าราคาประมาณ60 บาทเท่านั้นเองในปีนี้มีนักท่องเที่ยวลดลงพอสมควรเลยสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่ว่าเจ้าของสวนก็พยายามใช้มาตรการป้องกันโรคกันอย่างเคร่งครัดค่ะมีการเตือนให้นักท่องเที่ยวสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างโดยจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในการเข้าชมแต่ละครั้งด้วยสวนบัวอีกหนึ่งแห่งที่สวยงามไม่แพ้กันก็คือที่นี่เลยค่ะสวนบัวแดงที่อยู่ที่เขตหว่าเซินในเมืองดานังอยู่ห่างจากตัวเมืองไปเพียงกว่า10 กิโลเมตรเท่านั้นนักท่องเที่ยวและช่างภาพมักจะไปที่สวนในช่วงเช้าเพื่อที่จะเก็บภาพความสวยงามของดอกบัวที่บานสะพรั่งเต็มบึงค่ะปกติแล้วดอกบัวจะบานนาน 3-4 เดือนดึงดูดให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนมาอย่างไม่ขาดสายและสวนบัวหลายแห่งก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในท้องถิ่นและในเมืองดานังดอกบัวที่นี่จะบานสะพรั่งช่วงสิ้นเดือนเมษายนยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้พวกเรา3คนนี้ก็แต่งตัวมาบานสะพรั่งแข่งกับดอกบัวเลยนะคะ
ค่ะ
และต่อไปเราก็ยังอยู่กันที่เวียดนามค่ะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่แค่การชมดอกบัวเท่านั้นเขายังมีอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญในตอนนี้ค่ะก็คือการแข่งขันขี่ม้าในอำเภอบักหลายของเวียดนามซึ่งการแข่งขันนี้ไม่ใช่การแข่งขันของนักกีฬาขี่ม้าทั่วไปนะคะแต่เป็นการแข่งขันกันระหว่างเกษตรกรในพื้นที่แข่งกันแบบดั้งเดิมเลยค่ะ เรื่องนี้กระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวได้ออกมาประกาศรายชื่อมรดกแห่งชาติที่จับต้องไม่ได้รวม 10 รายการของเวียดนามนะคะซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้ก็คือการแข่งขันการขี่ม้าของอำเภอบักหาจังหวัดลาวกายทางตอนเหนือของประเทศค่ะซึ่งประเพณีนี้จัดขึ้นที่บริเวณตีนภูเขาบาแมกอนในช่วงฤดูใบไม้ผลิของทุกปีโดยเริ่มจัดขึ้นในปี 2523 ค่ะแต่ถูกระงับไปนานหลายปีจนกระทั่งกลับมาจัดใหม่อีกครั้งในปี 2550 แล้วหลังจากนั้นก็จัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออนุรักษ์และพัฒนามูลค่าของวัฒนธรรมประเพณีและประชาสัมพันธ์จังหวัดสู่สายตานักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ บักหาเป็นถิ่นกำเนิดของม้าศึกและม้าสายพันธุ์บักหาก็เป็นม้าที่สง่างามที่สุดในเวียดนามเลยนะคะม้าเหล่านี้ถูกใช้งานเพื่อบรรทุกสัมภาระมาตั้งแต่ในอดีตเพราะว่าตอนนั้นถนนหนทางค่อนข้างทุรกันดารไม่เหมาะกับการขับขี่ยานพาหนะค่ะ ส่วนเสน่ห์ของการแข่งขันขี่ม้าในบักหาก็คือนี่ไม่ใช่การแข่งขันระหว่างนักขี่ม้ามืออาชีพแต่เป็นการแข่งขันกันระหว่างกลุ่มเกษตรกรค่ะและยิ่งกว่านั้นคือผู้ขี่ม้าจะต้องนั่งบนหลังม้าโดยไม่มีอานไม่มีเท้าเหยียบมีแค่สายบังเหียนที่ใช้สำหรับบังคับม้าเท่านั้นและไม่ว่าจะฝนตกแดดออกชาวบ้านในท้องถิ่นหรือว่านักท่องเที่ยวเขาก็ยังคงไม่ยอมที่จะพลาดชมการแข่งขันขี่ม้าของที่นี่ค่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งสีสันของการแข่งม้าที่บักหาก็คือสีสันที่สวยงามจากเครื่องแต่งกายของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เขามาร่วมชมการแข่งขันค่ะซึ่งก็ทำให้งานนี้เปรียบเสมือนงานคาร์นิวัลเป็นงานเทศกาลเล็กๆที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปต่อกันที่เรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างค่ะที่อินโดนีเซียค่ะล่าสุดเขามีการประกาศเพิ่มนะคะเขตเศรษฐกิจพิเศษถึง2แห่งบนเกาะบาตัมทั้งนี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายแล้วเนี่ยก็น่าจะได้เห็นมาตรการการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนค่ะ เมื่อเร็วๆนี้แอร์ลังกาฮาตาโตรัฐมนตรีประสานงานด้านเศรษฐกิจได้มอบเอกสารว่าด้วยระเบียบข้อบังคับของเขตเศรษฐกิจพิเศษแก่เขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลนงซาดิจิทัลพาร์คและศูนย์ซ่อมบำรุงเครื่องบินบาตัมแอโรเทคนิคบนเกาะบาตัมจังหวัดเรียวโดยตั้งเป้าว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งสองแห่งนี้ค่ะจะช่วยส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจการพัฒนาและความสามารถทางการแข่งขันของประเทศโดยคาดหวังว่าโครงการนำร่องนี้จะยกระดับอุตสาหกรรมดิจิทัลของประเทศสู่ระดับสากล นงซาดิจิทัลพาร์คมีขนาดเนื้อที่ 166 เฮกตาร์ค่ะสนับสนุนเทคโนโลยีดิจิทัลและการท่องเที่ยวช่วยดึงดูดการลงทุนมูลค่า 16 ล้านล้านรูเปียและสร้างงาน 16,500 ตำแหน่งศูนย์ซ่อมบำรุงเครื่องบินขนาดพื้นที่ 30 เฮกตาร์จะสามารถสร้างเม็ดเงินลงทุนได้กว่า 7.2 ล้านล้านรูเปียและสร้างงานได้กว่า 9,900 ตำแหน่ง เกาะบาตัม เกาะบินตัน และเกาะคาริมัน ล้วนอยู่ในจังหวัดหมู่เกาะเรียว ได้รับการกำหนดเป็นเขตการค้าเสรีตั้งแต่ปี 2552 และการเติบโตชะงักงัน และการลงทุนลดน้อยลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ จนกระทั่งปี 2560 ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดก็วางแผนสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษบนเกาะเหล่านี้ รวมถึงให้การสนับสนุนด้วยมาตรการทางการคลัง อย่างเช่น ลดหย่อนภาษีแก่ภาคธุรกิจและแรงงาน รวมทั้งปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการเชื่อมโยงภายในจังหวัด และแสวงหาความร่วมมือทางการค้ากับสิงคโปร์ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน นงซาดิจิทัลพาร์คเปิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม 2561 ภายใต้ความร่วมมือเพื่อพัฒนาให้เกาะบาตัมเป็นศูนย์กลาง เชื่อมโยงด้านดิจิทัลระหว่างสิงคโปร์และอินโดนีเซีย ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทด้านเทคโนโลยีกว่า100แห่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ ล่าสุดมีผู้ประกอบการด้านศูนย์ข้อมูลกว่า 20 แห่ง สนใจเข้าไปลงทุนในพื้นที่ด้วย ซึ่งก็มีการทำข้อตกลงไปเรียบร้อยแล้ว 1 รายค่ะ และหลังจากนงซาดิจิทัลพาร์คกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วนะคะ ก็จะมีการขยายโครงการ ซึ่งมีทั้งสำนักงานและสถาบันวิชาการด้านไอทีศูนย์ข้อมูล และเพิ่มสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ โรงแรม รีสอร์ท และโรงภาพยนตร์ เพื่อมารองรับการท่องเที่ยวที่จะตามมาด้วยค่ะ
ไปกันต่อที่ประเทศจีนค่ะกับปัญหาใกล้ตัวใครหลายๆคนนั่นก็คือปัญหาการนอนหลับยากนะคะปรากฏว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจคุณผู้ชมอัตราการนอนหลับยากของวัยรุ่นจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ก็ทำให้บริษัทชั้นนำของเกาหลีใต้บริษัทหนึ่งเจอช่องทางในการสร้างรายได้เขาผลิตเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการนอนหลับปรากฏว่ายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ผลสำรวจที่จัดทำโดยสำนักงานของสมาคมการค้าระหว่างประเทศของเกาหลีใต้หรือว่ากีตาประจำนครเซี่ยงไฮ้ของจีนเมื่อเดือนที่แล้วพบว่าในจีนมีอัตราของการนอนหลับผิดปกติมากถึง 38.2% ในปี 2562 ค่ะซึ่งก็เพิ่มขึ้นจาก 20.3% ในปี 2561 และสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกซึ่งอยู่ที่ 27% ในปี 2562 ค่ะผลสำรวจนี้ระบุด้วยนะคะว่าคนจีนที่มีปัญหาการนอนหลับมากที่สุดเป็นคนที่เกิดในช่วงทศวรรษ 1990 ถึงทศวรรษ 2000 หรือว่าระหว่างปี 2533 ถึง 2552 นั่นเป็นเพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นพนักงานที่อยู่ในตำแหน่งระดับล่างแล้วก็ทำงานหนักตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มนานถึง 6 วันต่อสัปดาห์นอกจากนี้ผลสำรวจของสถาบันวิจัยการนอนหลับของจีนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็พบค่ะว่าคนจีนใช้เวลาอยู่บ้านมากยิ่งขึ้นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้พวกเขานอนดึกกันมากขึ้นเลื่อนเวลานอนในแต่ละคืนออกไปมากถึง 3 ชั่วโมงปัญหานี้ทำให้ตลาดอุปกรณ์ช่วยการนอนหลับขยายตัว 11.2% ต่อปีในช่วงปี 2558 ถึง 2562 ค่ะ และคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 71,300 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2565 นอกจากนี้กีต้ายังระบุด้วยนะคะว่าคนวัยหนุ่มสาวในจีนสั่งซื้ออุปกรณ์ช่วยการนอนหลับเพิ่มขึ้นมากถึง 530% ต่อปี ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของอาลีบาบาเมื่อเดือนมิถุนายนในปี 62 และตลาดนี้ก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ จนทำให้สินค้าประเภทนี้อยู่ในระดับ high-end บริษัทของเกาหลีใต้สามารถคว้าโอกาสทางการค้าได้ หากมุ่งจำหน่ายอุปกรณ์ช่วยการนอนหลับ แอปพลิเคชัน รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องผ่านทางออนไลน์ ซึ่งสินค้าในประเภทนี้ก็มีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียง ฟูก หมอน ผ้าห่ม หรือแม้กระทั่งหน้ากากสำหรับการนอนหลับ หูฟัง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยในการนอนหลับค่ะ สถานการณ์ตลาดอุปกรณ์ช่วยการนอนหลับทั่วโลกยังมีแนวโน้มเติบโตอย่างน่าจับตาเลยค่ะคุณผู้ชม โดยจะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่เฉลี่ยปีละ 6.8% ในช่วงปี 2563 ไปจนถึงปี 2568 ค่ะ
ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะคุณผู้ชมที่น่าสนใจจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนประเทศใดประเทศหนึ่งอะค่ะตอนนี้หลายคนก็มีอาการนอนหลับยากหรือว่านอนไม่หลับด้วยเช่นเดียวกัน แต่นอนไม่หลับไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคืนนี้ไปเที่ยวกันดีกว่าเดี๋ยวไปหาของกินกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นเทศกาลบะจ่างใช่ไหมคะไม่ได้มีแต่ที่จีนหรือว่าที่ไทยนะ แต่ว่ามีในหลายประเทศอาเซียนพลัสก็มีวัฒนธรรมนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ